มีเอิร์ธ
คฟช
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ฮะ กินข้าวอยู่แล้วก็ดู
ทำอะไรอยู่อ่ะ
กระหายเหล้า
อื
โอ้ดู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 
ม
เกือบเอ้ย
เลิก tie-in ให้เพื่อนผมได้ป่ะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เอาหน่อย
แต่วันนั้นตอนแรกกลัวมาก
อย่า tie-in ให้เพื่อนผม
กลัวไม่รู้จะคุยอะไรกับบิว
เอาเหรอทำไมอ่ะ
พอมาถึงปุ๊บโอ้โหบิวกินไปทำงานสายเลยคุยไม่หยุด
ใช่ก็ตอนแรกที่มึงไงก่อนเข้าบ้านไงมึงก็บอกว่า ไม่รู้เข้าไปอ่ะกูจะคุยกับใครดีโอ้โหไม่สนิทสักคน แล้วเป็นไง
โอ้โห โอ้โห
หยุดปะเขาหยุดบ้างปะ
โอ้ my god
เจอกันเปิดเข้าไปก็คือมีพี่เต
พูดไม่หยุด
บ่อย
บ่อยใช่ไหม <laughs> แล้วเราไม่ได้อยู่นอนด้วยกันใช่ไหมเพราะ
ใช่กันยังหยุดพูดบ้างเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งอ่ะไม่ไหวกันก็เลยเพลียๆกันตอนที่เขา
มีซีซั่นสองมีไหมซีซั่นสอง
อะไรวะ เขาไม่มีอะไรแลบกันกันก็คือหลับเลยตอนนั้นนะ
หรอแล้วออก
ไอ้แกรู้สึกเหนื่อยตอนวันที่เท่าไหร่กัน
อ๋อ
วันที่3อ่ะหรือวันที่2
ของเอิร์ธวันที่ห้า
สอง ของกัน
แต่คุณผู้ชายดูไม่ค่อยใช่วันที่ห้าดูหมดแล้วทุกคนพอเล่นมุกอะไรกันทุกคนก็เหรอพี่อะ
สอง
<laughs> มันยมไปหมดแล้วคือ
เริ่มแบบ เริ่มปล่อยเลยตามเลยกันแล้วแบบพอวันที่ห้า
รู้ปะ
อะไรนะ
แล้วเวลาไอ้กันอยู่ในกองอ่ะตอนถ่ายละครถ่ายซีรีส์อ่ะน้องเขาดูทั้งวันนะน้องเขาแบบติดตามยิ่งกว่า
อืม
AF นะ
อืม
จริงเหรอน้องการน่ารักจังเลย
ใช่
ถามพี่กวางดิพี่
ดู
แล้ว
กวางคือแบบตลอดเลย
คุณผู้ชายดูแลสัตว์เลี้ยงดีไหมตอนสัตว์เลี้ยงอยู่
ดูแล
เอาถามน้องการก่อนดีกว่าว่าดีหรือไม่ดี
ดูแลดีแบบถามตลอดนู่นนี่นั่น
อ่า
ตอนกันยังไม่นอนเอิร์ดก็อยู่ข้างล่างเป็นเพื่อน
บอกหน่อย
คุยว่าพรุ่งนี้ทำอะไรดีจะตบมุกกับลีโอยังไงดี
คุย เล่นกีตาร์
อืม
เออ
อืมจริงใจจริงใจแหละเอิร์ธจริงใจกับกูมากเลย
จะหาเขาเรียกว่าอะไรประเพณีไทยๆอะไรมาเล่น
อืม
<laughs> คืออะไรวะไอ้นี่ไทย
คือน้องกันอ่ะชอบแบบว่า
ไม่ก็ แกชอบชวนเล่นอะไรหรือป่ะปะปี
ชอบแบบหาพวกการละเล่นไทยๆเอาม
เออ
แกชอบชวนแบบว่าอ่ะเล่น
าเล่นที่บ้านใช่ใน safe house
ปลาเป็นปลาตายซ่อนแอบดีนู่นอีนี่แล้วก็มีใครไว้บอกเออน้องกันเขาชอบหาการเล่นไทยๆมาเล่นนะ
เอ อ เออเจ้าโก
แต่พูด
ตอน
มินไงพี่ออฟ
ใช่
เออที่แบบว่า ปลาเป็นปลาตายเขาจะมีชื่อภาษาอังกฤษของเขาอีกทีหนึ่งครับ
หรอ
อืม
จริงเหรอ
ฟิชอะไร
มันจะ
ได้ชวนไอ้ลุกเล่นป่ะ
ฟิชได้
แบบเล่นเกมอะไรนะ
ใช่ พี่เจนนี่ปานันมาบอกว่าหวงหวงหวง
ห่วงอะไรครับพี่เจนนี่
เพราะสัตว์เลี้ย งอยู่กับลุกลุกดูแลสัตว์เลี้ยงดีเหมือนกันใช่ไหม
ลูก
ฮะ
พี่เห็นที่อันที่ลุกให้ลูกบอลสัตว์เลี้ยงตอนที่อยู่ในน้ำอ่ะ
ดูแลสัตว์ อ๋อ
เออมันเกินไปเนอะบางทีเนอะ
ลูกบอล อ๋อลิงชิงบอล
จริงๆบอล
เออ
อ๋อ
อืมแต่ว่า
มันไม่ใช่เกมแล้วมันแทบจะไม่ใช่เกมแล้ว
ตอน ตอนที่เล่นแบบปก
ไม่แต่อันนั้นไม่ได้เหรียญใช่ไหมอันนั้นไม่ได้เหรียญใช่ไหม
เลยแต่ว่าตอนถ้าได้เหรียญลุกจะ เครียด
เออลุกเวลาเล่นเกมลุกจริงจังมากแบบสายตาเอยแบบท่าทางคือแบบน่ากลัวมากลุกอะ
สายตามันโกหกไม่เป็นเลย
เนอะ เขาแบบฝรั่งก็อย่างเงี้ยแหละ
ก็ตอนที่กันเป็นหมาป่า กันน่าจะจัดการลุกคนแรกกันไม่รู้ว่าลุกมันจะหู ไม่เชื่อกันขนาดนั้นบอกเป็นแน่ผมดูความรู้สึก
จริงเหรอ
ใช่เพราะมีครั้งหนึ่งที่ลุกเป็นหมาป่าแล้วกูเหมือนแบบกูไม่ได้รู้จริงหรอกกูแค่พูดไป กูกลัวเลย ทำไมอ่ะทำไมผมเป็นหมาป่ายังไงอ่ะ
อืม
น่าสงสาร
ใช่
โหดมากไหนเอิร์ธอวยพรอวยพร
น่าสงสารอะไรน่าสงสารตัวเองก่อนไหม ครับ
อวยพร baby หน่อย
โอ
4 ปีวันนี้ครบรอบ4
้
ปี
โอเค ก็ ยินดีด้วยนะครับที่เบบีครบรอบ4 ปีแล้วก็ ให้ทุกๆคนเอ็นดูแล้วก็รักน้องกันกับพี่ออฟเป็นนานๆนะครับ
นะคะเย่
อืม
ขอให้จะแก่แค่ไหนก็ยังเป็นเบบีตลอดไปนะ
ฝาก ใช
เอ่อ
ครับ อ่ะน้องเขาอะไรเนี่ย
อ่ะเริ่ม น้องเขามีฟิลเตอร์ละเทพแห่งฟิลเตอร์
อืม
แล้วเพื่อนที่ไปขี่มอเตอร์ไซค์กับ หรือสองล้อ <laughs> มีล้อเสริมไหม
สองล้อแต่ว่าเขาขี่มอไซค์กันเขาคนอื่นอ่ะม่อนปะปีทุกคนเขาจะมีการยืนก็คือที่จริงมันต้องยืนแบบจุดศูนย์กลางยืนตรงกลางที่ใช้สองขาแต่กันต้องใช้ขาเดียวเพราะขากันถ้าใช้สองขาขาไม่ถึงต้องเอียงมาข้างหนึ่ง
เป็นไงเลิศมาก
น่ารัก เลิศ
อืม
น้องเขาเลยต้องไปขี่ KSR คันเล็ก
เอ็นดูนะ
ต้องสั่งทำใหม่ไหมต้องงานสั่งทำ
อืม
แล้ว
ใหม่ไหม
แล้วตอนที่กูไปขี่ใช่ปะ กูคว่ำปุ๊บน้องเขา เลิกเลยจ้ะเลิกคันใหญ่
แล้วกันก็หันไปบอกพี่
อืม
เป็นเหมือนเขาดูกองหันว่าคว่ำแล้ว
ไม่มึงแล้วทุกคนไม่ได้วิ่งมานะทุกคนแบบหันไปพูดใส่กันว่าคว่ำแล้ว
คว่ำแล้วแล้วก็คือปะปีก็เห็นปะปีเป็นภาพสโลว์อย่างเงี้ยพี่เตค่อยๆเอนแล้วก็ ลงไป แล้วก็เลยหันไปคว่ำแล้วพี่เขาก็วิ่งกันไปหมดเลยพอวิ่งกันไปหมดแล้วกันก็เลยบอกว่าต่อไปเพราะปะปีอ่ะจะฝึกก่อนกันคนต่อไปต่อจากปะปีก็คือกันกันก็เลยบอกคันว่างั้นกันขอเปลี่ยนเป็นคันเล็กได้ไหมครับ
อ๋อ
นั่นแหละ
ไม่แต่ว่ามีคนบอกว่าสัตว์เลี้ยงพอปรับปีความแล้วก็
คว่ำแล้ว
ไปขอบคุณที่ได้กลับบ้านใช่ไหม
อ๋อ
ทุกคนขอบคุณหมดเลย
ปะ กูก็ขอบคุณหมดเลยเพราะว่าอีก
ทุ กคนแบบ happy มาก
วันน่ะที่จริงอ่ะต้องเรียนต่อ
อืม
อืม
ใช่แล้วก็พอ
เออคุณผู้ชายวันนั้น ไม่ได้ไปบ้านคุณผู้ชายเลยอะ
อะไรนะฮะเออยังไม่เคยได้มาเลยเดี๋ยว
อ๋อคุณผู้ชาย
เออไปปาร์ตี้กัน
ไว้โอกาสหน้ามา
ไอ้กันได้ไปปะ
ไหมสัตว์เลี้ยงเพราะเขาจะนัดที่วันนั้นที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่ safe house เสร็จอะเขานัดไปปาร์ตี้ที่บ้านคุณผู้ชายกันอะใช่ปะ
อ๋อใช่มีนีโอมีภูวินแล้วก็มีมิกซ์ครับ
ภูวินด้วยเหรอ
ที่มา ใช่แต่คือมิกคือแบบเหมือนมาก็เหมือนไม่ได้มาเพราะว่าเขาขึ้นไปนอนก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เหมือนแบบว่าวันต่อไปเขามีงานเช้าอะไรเงี้ยก็เลยนั่งคุยกับภูวินแล้วก็นีโออยู่สามคนข้างล่าง
เหรอคะ
แล้วอยากรู้ว่าสัตว์เลี้ยงคุยกับภูวินรู้เรื่องไหมเพราะว่าภูวินอะพี่ว่าคล้ายๆปื้มที่แบบมีความแบบเนิร์ดๆซึ่งสัตว์เลี้ยงจะคุยกับคนเนิร์ดๆยากเข้าใจปะ
กันก็คุยปะคุยปะอยู่ในบ้านก็คุยกับภูวินนะ
ก็คุยนะเออ
ก็คุยนะ ก็คุยได้ทุกคน
เดี๋ยวก่อนไอ้นีโอมันอยู่ในไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวเออจะได้ออกเพื่อให้ ทุกคนจะได้ดึงนีโอขึ้นมา
ควรจะแบบอะไร
เท้าสดยัง
ตอนนี้ก็คือทุกคนแท็ก
ไม่รู้
หลายคนลุกอยู่
ผมยังไม่ได้สระเลย
ไหนไหนมีใครอยู่บ้างขอดูหน่อยอ๋อมันดูไม่ได้ว่ะ
อะไรอ่ะ
English please ฮ่าฮ่า
มีดะนีโออยู่ปะเดี๋ยวขอลองดูก่อนเดี๋ยวเอองั้นขอบคุณมากนะ
ใช่
ครับ
ขอบคุณ
ได้ครับไว้
ใช่บ๊ายบาย
เอิร์ธ
เจอกันครับ
นะเดี๋ยวช่วยถ่ายมือถือให้นะ
เออกด
อืม
ดิฟแอ
ออกเลยออกออกเลยกดกากบาทเลยนะโอเค
พี่โอ
โอเค
ครับ
จะได้เข้าไหนลองดูนีโอสิ
เพื่อนวันนี้
กดได้ปะ
คุยกับพี่เอ็กซ์แล้ว วันนี้คุยกับพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์เล่าให้ฟังว่าตอนที่แฟนโทเปีย
อืม
มึงไปกินข้าวกับพวกกับบิวกินด้วยเหรอพี่เอ็กซ์บอกอ๋อเขา
ได้ไปกินไก่
รู้จักกับบิวกิน
ไม่รู้แล้วกูก็เขาก็ถามว่ากินไหม กูก็บอกว่า หิวพอดีก็เลยไป
จริงไหมเนี่ย
ไม่แล้วกูไปคนเดียวเลยกูไปคนเดียวเลยอ่ะ
แล้ว มีเจมี คนเดียวเลยนะ
เออเอ้าคุณเอ็กซ์อยู่เหรอ
นี่ไงพี่ผมอยู่นี่อย่านินทา
ไหนนีโออ่ะหาไม่เจออ่ะ
นี่โอนี่
เดี๋ยวขอ search นีโอ ไหนอ่ะ มันไม่อยู่
บอส ที่ถึงที่ถึงบอสครับไม่ได้กินข้าวกับบอสเลย
บอสครับสวัสดีครับ
เอ็กซ์เห็นนีโอเปล่าผม
เดี๋ยวนี้ บอส
เออ
สัตว์เลี้ยงพี่อยากใส่หน้าแบบสัตว์เลี้ยงบ้างทำไงอ่ะ
หาดิ
มึงอยากใส่เหรอ
แต่ส่งตอนนี้ให้ไม่ได้อะพี่เตต้อง พี่เตมีฟิลเตอร์อะไรบ้างตอนนี้
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นแล้ว น้ำตาอ๋อไม่มี
ฉันอยากใส่ฟิลเตอร์มาก
โอเค
กูว่าในซีตัวนี้เหมาะกับมึงสุดเลย
อันนี้เหรอ
ใช่ มึงชอบรูป
มึงว่า work มั้ย
มึงชอบรูปที่เป็น rose ที่กู tag ไปปะกูชอบรูปนั้นของมึงมากเลยกูอยากเก็บไว้ Happy Birthday
มึงไม่ต้องเก็บมึง
อันนี้ เอ้ยทำไมกูใช้ฟิลเตอร์ไม่ได้
หานีโอไม่เจออ่ะ
แต่นีโอมัน เป็นคนหัวไวมากเลยนะมึงได้ฟังเพลงที่นีโอร้องปะ
โอ้กูชอบมากสระอิงของมัน แม่งมาทุก
เขาบอกว่าพอมันตึงมากอยู่แล้วจากการแบบเหมือนเราใช้เยอะแล้วพอไปเด้งบอลมันก็เลยฉีกขาดเลย แล้วเต้ก็เต้นท่าลิซ่าด้วยกันมันก็ยิ่งฉีกขาดใหญ่เลย
อะไรฉีกขาด
อืมแล้ววันสุดท้ายตอนเต้เก็บของ
อะไรนะครับ
แล้วเต้เก็บของกันตลกมากที่เต้แบบย่อตัวแบบหลังตรงเพื่อไปหยิบของข้างล่าง
แต่เจ็บจริงๆแต่ตอน คนเดียวไม่ไหว
อุ้ย
ไม่
ไงนี่โอมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยดีโอเฮียอะไรโอ้ยดีโออะไรล่ะ
เจนนี่
<laughs>
คือว่าตอนแรกก็นึกว่าอะไรรู้ป่ะก็นึกว่าแบบกดหรือกด request ผิดคนวะทำไมมันภาพมันเอ้ยแล้วพอเห็นสายอันเนี้ยรู้เลยว่าเจนนี่ปาหนันแน่
เธอ เดี๋ยวแล้วฉันจะออกอ่ะ
อย่าให้พี่เจนนี่พูดเยอะนะครับเขาพูดแล้วเขาเหมือนแบบ จะออก
จะออกอ่ะ
ทำไม
ตลอดเวลา
จริงเหรอ
ออกอะ
เขาไปตรวจไอ้นี่กรดไหลย้อน
เหรอเราเหรอครับ
พี่เจนนี่ค้างอ่ะ
พี่เจนนี่เป็นกรดไหลย้อนเหรอ
อุ้ยชีวิต
เธอมีรีบมีหลานให้ฉันนะฉันแก่โรคภัยถามหาแล้ว
อุ้ย เธอ ตอนเนี้ยภาพเธอภาพเนี้ยคนดู90,000 กว่านะ
อะไรที่อยู่ตรงจมูก
เธอ
นี่
แล้วเธอ request มาฉันละคิดอุ้ยกูจะกดรับดีไหมวะอีเหี้ย
เธอไม่สบายเหรอ
ของเยี่ยมไม่ได้หรอ
มันตอนที่หลอกขายกล้องอ่ะ
แล้วตอนกันโทรไปอ่ะ ตอนเอ้ยนี่ก็เริ่มชินแล้วนะตอนกันโทรไปก็คือพูดมากไม่ได้พูดมากแล้วจะอ้วกพูดอยู่แล้วไง อย่างเงี้ย
แต่งั้นแสดงว่าพี่เจนนี่
เหรอ
กินอะไรแซ่บๆไม่ได้แล้วป่ะของเผ็ดๆอ่ะ
เออเขาให้งดของ
ใจเข้าใจ เมื่อตอนกลางวันไม่เป็นเลย
เออมัน เออ <laughs> ก็คือพอฉันถ่ายรายการเสร็จอะพอออกจากไลฟ์ปุ๊บอะก็คือไปหาหมอเลยที่หมอนัดบ่าย 3ไง
อ๋อเหรอ อ๋อ
เออ
อันนี้จริงๆไม่ได้เดี๋ยวจะซื้อกล้วยดิบออร์แกนิกให้จริงนะเดี๋ยวให้แม่สั่งเผื่อแล้วเดี๋ยวเอาไปให้
มึงคิดว่ากูเลี้ยงทามากอจิเหรออีดอก
จริง
เดี๋ยวเตทำคลอดให้
เจ๊งเรียบร้อยกูว่าเจ๊งลูกกูหัวหลุด
<laughs> โอเค เฮ้ยอัตภันไปแล้วอะ
ไปแล้วหนึ่ง
แตกหนึ่ง
บ๊ายบาย
ไปตาม ไปตามมันมากลับมาก่อนเจอกันนะเธอ
บาย
นะครับ
บ๊ายบาย